ชาวบ้านบายสีน้องได้แต่นี้เบิ่ง บอกกล้าไปห่วมไปหม้อไทยเอ่ย ชาตินี้ได้ดี เฮ็ดได้ เมื่อบุญบั้งไฟบ่ลืมดอกริมฝั่งน้องคาย เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเขาย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาสิบ่ให้ลมคือน้องอาย แต่ก็เฮ็ดคือว่าบ่ได้ผาแดงนางไอ ขาดใจสายแน่ คือทอดผาแดงนางไอฮักแท้ แต่สุดทางฝัน อีกจักศาสตร์ก็ยังยืนยัน อย่าเกิดร่วมกันอย่าเอิ้นว่าแฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟเพื่อต่อบุญไปถวยพญาแทน ว่านางไอยังมันยังแก่น รอผูกสายแนน ผา แดง ของน้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาท่อนอีกท่อนหนึ่งนะคะ ดังๆช่วยกันเด้อ มือบุญบั้งไฟ เอาย้อนตำนาน ด้วยสัญญาสิบ่ให้ลมคือน้องอาย แต่ก็เฮ็ดคือว่าบ่ได้ผาแดงนางไอขาดใจสายแน่ คือทอดผาแดงนางไอฮักแท้แต่สุดทางฝัน อีกจักศาสตร์ก็ยังยืนยัน อย่าเกิดร่วมกัน อย่าเอิ้นว่าแฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟเพื่อต่อบุญไปถวยพญาแทน อีนางไอยังมันยังแก่น รอผูกสายแนนผาแดงของน้อง อีกจักศาสตร์ก็สิคอยสิคอยหากบ่เปลี่ยนแปลง ผา แดง ของน้อง ขอบคุณนะคะ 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 โอ้ยร้องได้ทั้งเพลงเลย ขอเสียงนางไอแน่ <laughs> ขอบคุณนะคะ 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 วันนี้
ครับ
นางไอ่สมหวังไหมคะ มากับใคร มากับใคร มาคนเดียว ถ้ามาคนเดียวนี้แสดงว่ายังรอคอยอยู่นะคะ
จริง
หรือไม่ก็หนีแฟนมาเที่ยว
ๆจริงๆแล้ว
<laughs>
เป็นเรื่องอกหักนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เรื่องอกหัก มันมีอันนี้ครับมันมีเรื่องสมหวังอยู่อันหนึ่งนะครับเดี๋ยวฝากพี่ต่าย พอดีมีน้องคนหนึ่งเขาไปเป็นตากล้องให้เราตอนไลฟ์สดที่บ้านเลย
ค่ะ อ่า อ่า
น้องแมวผู้หญิง
ค่ะ
เอา แต่งงานเดือนที่แล้วเขาบอกพี่ต่ายไม่ได้อวยพรให้เขาเลย
อุ้ย
จริงๆครับ
นานไปไหมล่ะ
สมหวัง เดือนที่แล้วเขาไม่กล้าบอก
<laughs> โห
เขาเกรงใจพี่ต่ายเขาไม่กล้าบอกเขาบอก
จริงเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวว่าพี่ต่ายจะไปใส่ซ้อนเขา400,000 500,000เขาก็เลยเกรงใจ
น้องแมว <laughs> ตายแล้ว
นี่เนี่ยตากล้องทีมกล้องเราเลยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
อวยพรเป็นเพลงได้ไหม
กล้องไหน นี่โอ้ยตายแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา พบพ้อ เคยผิดหวังกับคำว่า เคยบ่อยากสิหายใจต่อ มันก็ท้อแต่หูสึกบ่ว่าคุ้มค่า เขาเกิดมาเพื่อใครบางคนเท่านั้น เขาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาพลาดพลาดกว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้า นี้ พอกันแล้วและบ่อยากให้จากกันไปเพราะว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกัน ด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอ กันแล้วขอให้อยู่กันไม่ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเธอนี้เป็นนิรันดร อยากให้การพอกันเธอนี้ เป็น นิรันดร ก็ ขออวยพรให้น้องแมวนะคะมีความสุขกับชีวิตคู่นะคะชีวิตแต่งงานแล้วก็มีความสุขตลอดไปอยู่ด้วยกันยาวๆวันนี้พี่ต่ายก็อวยพรผ่านบทเพลงนิรันดรนะคะขอให้เป็นความรักที่นิรันดร์เหมือนความหมายของเพลงนะคะ คงได้คำอวยพรแล้วเด้อ <laughs> โอ้ยขอโทษขออภัยผ่านมาเป็นเดือนเลย
ขอบคุณพี่ต่ายขอบคุณพี่ต่ายนะครับ
อุ้ยอันนี้ขออนุญาตเซ็นหลังเวทีได้ไหมฮะ
เดี๋ยวค่อยเซ็นเนาะเดี๋ยวค่อยเซ็นเดี๋ยวค่อยเซ็นเดี๋ยวเซ็นให้เดี๋ยวเซ็นให้
เซ็นหลังเวทีได้ไหมฮะตอนนี้ไม่มีมือเซ็น
<laughs> มือจับไมค์อยู่ตอนนี้มือจับไมค์อยู่
<laughs> มือจับไมค์อยู่มือจับไมค์อยู่เอาล่ะขออนุญาตฝากเงินรางวัลนะคะ
เออ
อ่ะ เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดผ่านไปแล้วนะคะเพลงแจ้งเกิดก็ผ่านไปแล้วเช่นเดียวกันค่ะตอนนี้ มาถึงเพลงดังเพลงฮิตนะคะขอบคุณที่ทุกคนยังไม่ลืมขอกันตลอดหน้าเวทีนะคะแล้วก็รวมถึง เรามีอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มทุกคนก็เข้าไปให้กำลังใจกันอยู่ตลอดนะคะโดยเฉพาะ ทาง YouTube นะคะยอดวิวก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะนั่นคือกำลังใจให้กับศิลปินที่อยู่เบื้องหน้าครูบาอาจารย์ที่อยู่เบื้องหลังเราได้มีแรงกำลังในการที่จะทำผลงานใหม่ๆออกมาให้กับทุกคนได้ฟังค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นะคะเป็นเรื่องราวของความรักที่ผิดหวังอันนี้ก็เป็นความรักที่จะตัดสินใจ ยังไงดีเหมือนกันค่ะ เขาจะเลือกคบกันต่อไหมหรือจะเลือกในเส้นทางที่ตัวเองคิดว่าเข้มแข็งและมีความสุขที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคน
เดี๋ยว
มาให้กำลังใจกับลูกผู้หญิงคนนี้กันเยอะๆหลายๆคน
เรา เรา เราต้องเดินทางมาจากบ้านก่อนใช่ไหมตามหลัก
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
เราลูกผู้หญิงคนนี้จะมาอกหักที่
โอเคโอเคก่อนที่จะมาสู้ก่อนที่จะมาสู้ในเรื่องของความรักเราสู้เพื่อปากท้องกันก่อนดีกว่าโอ้ยขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ
นะ ใช่ ใช่เราต้องสู้กับปากท้อง เพราะว่า เนี่ยโซนนี้นะโซนนี้โซนเนี้ยโซนแบบ
เกือบแล้ว
มาสู้ชีวิตทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบข้ามเกือบข้ามข้ามไม่ได้ค่ะปากท้องเป็นเรื่องของสำคัญ
ครับ ใช่
ความรักก็สำคัญ แต่เอาไว้ก่อนแป๊บนึง <laughs> นะคะเอาเป็นว่าขอเป็นกำลังใจให้กับลูกจ้างนายจ้างทุกท่านนะคะขอเสียงลูกจ้างทุกคนหน่อยแล้ว นี่เราจะผ่านอุปสรรคไปด้วยกันในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก้าวขึ้นรถไฟใจสาวสำน้อยคอยห้ำห้อง ต้องจากพี่น้องพ่อแม่ที่ฮักมาไกลห่าง เมืองหลวงคนเว้าว่าช่างแสนกว้างกลัวจะหลงทางหลงคำเอาทำให้ช้ำใจ เขาจับฝ่ายผูกแขนแม่มัดข้อมือให้มีโชค วันที่ลูกนกต้องไปหากินเพียงเดียวดาย บ้านเอาคือทอดและใจมันหาย กอดกระเป๋าแนบกายก้าวลงรถไฟใจลง ลายช่วยกันแล้ว กทมหาเงินอย่างหนัก เดินตามคนรู้จัก เพิ่นพาไปสมัครงาน เงินเดือน3,000ลูกจ้างในห้องอาหาร ต้องล้างถ้วยล้างจานจนใบสุดท้ายค่อยได้นอน ขอบคุณนะคะ เห็นกอดลูกลงมองจากห้องหังหนูให้แบนเช่า ดวงจันทร์ห่มมองดาวเหมือนใจสาวนาพเนจร เจ้านายใช้งานลูกจนลาอ่อนอยากเมื่อบ้านดอนพักใจจนจนบนตักแม่ ขอบคุณนะคะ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  ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ทำหน้าที่ให้เต็มที่นะคะ พร้อมเมื่อไหร่นะคะก็อย่าลืมกลับไปโอบกอดกำลังใจจากพ่อจากแม่นะคะแล้วกลับมาสู้งานกันต่อเด้อ โอ้บ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงกระระทม